ขึ้นแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นไลฟ์แรกนะครับ ก็เลยงงๆอยู่ว่าควรจะพูดว่าอะไรดีนะครับ จริงๆนั่ง setting มาตั้งนานนะครับ ภาพเพิ่งออก วันนี้วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 นะครับ ก็ อยากหาโอกาสมาคุยกับประชาชนนะครับ ช่วงนี้การเมืองก็ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนตกหนักมากนะครับ หน้าศูนย์ประสานงานพรรคประชาชนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็น้ำท่วมขึ้นมาถึงฟุตบาทนะครับ ทีนี้มันก็คงไม่ได้ท่วม เพราะอะไรหรอก ท่วมเพราะว่าฝนมันตกหนักตกเร็ว แล้วก็ ตกหนักตกเร็ว นะครับ แล้วก็ กำลังระบายนะครับ ระบายเร็วเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่พอดีมันหนักและมันเร็ว มันก็เลย เป็นน้ำท่วมขังช้าหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ทำงานราชการนะครับ ตอนนี้ 3:38 น.นะครับ เดี๋ยว 4:30 น.เลิกงาน ก็ ถ้าเป็นผมผมก็ไม่รู้ว่าจะรีบกลับบ้านดีหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าออกมาก็รถติดแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ทำงานเอกชนยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เลิก 5:30 น. 6 โมง ก็ ถ้าเป็นผมผมคิดว่าถ้ามีงานให้เคลียร์เคลียร์งานให้เสร็จก่อนดีกว่าครับ แล้ว 2-3 ทุ่มค่อยกลับน่าจะดีกว่า เพราะฝนตกหนักมากจริงๆนะครับ ที่บางใหญ่วันนี้ นะครับ แต่ก็เริ่มซาแล้วฮะ เริ่มซาแล้ว นะครับ ก็มาทักทายทุกคนครับ นี่เป็นไลฟ์แรกนะครับ ตอนแรกจะไปไลฟ์ที่ YouTube นะครับ แต่ว่า พอทำแล้วมันไม่ขึ้นไม่โชว์นะครับ เดี๋ยว ต้องรอทีมงานมาหลายๆคนนะครับ ว่าจะทำยังไงดีเนาะ เพราะว่าถ้าเกิด พอใครว่างๆเนี่ยก็ เข้ามาดูเข้ามาฟัง นะครับ ใครอยากฟังเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ทีนี้ มาถึงคำถามสำคัญดีกว่าว่า พรรคภูมิใจไทยเนาะเพิ่งจับมือร่วมกับพรรคอื่นๆจัดตั้งรัฐบาล โดยที่เรา พรรคประชาชนเนี่ยยกมือให้ คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็น นายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ย ว่าเราคิดถูกแล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมคิดว่า ถูกผิดไม่สำคัญครับ สำคัญที่ว่าเรายึดมั่นแล้วก็ มียืนของตัวเองนะครับ แล้วเราก็เสนอไปครับว่าเขา4 เดือนต้องยุบสภานะ แล้วก็ทำประชามตินะครับ ตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้ก็ ที่ได้เห็นได้พูดถึงกันก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับว่านโยบายรัฐบาลที่ออกมาก็เพื่อจะตอบสนองประชาชนในห้วง4 เดือนก่อนที่จะมีการยุบสภาตามที่ตกลงกันนะครับก็ เรื่องนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับเวลาจะเป็น เครื่องพิสูจน์ให้ทุกคนรู้นะครับว่า ใครมีจุดยืนอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ทีนี้ ถ้าใครได้ดูไลฟ์นี้เนาะคอมเมนต์มาหน่อยว่าเสียงที่ออกไปได้ยินชัดหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับทุกท่านก็อยู่กับสสไว้นะครับคุณากรมั่นณทีไรนะครับ ช่องรายการไวท์ทอล์คแต่ว่ายังไม่มีโลโก้นะครับ มีสิ่งที่ตั้งใจจะทำหลายเรื่องนะครับ มันมีตั้งแต่ผมมาเป็นสมัยสสใหม่ๆเนี่ย ผมได้ทำ เขาเรียกว่า กระทู้ถามนะครับ แล้วก็เป็นกระทู้ถามที่ให้ ทางรัฐมนตรีเนี่ยตอบผ่าน การลงราชกิจจานุเบกษานะครับซึ่งเป็นหนังสือราชการอย่างหนึ่งนะครับ ก็คำตอบที่ได้มาก็จะสามารถใช้ ยืนยันนะได้กับทุกคนเลย นะครับ แล้วก็ ในกรณีที่มีอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเรา <laughs> นำกระทู้ถามนั้นน่ะขึ้นมายืนยันได้อีกว่าเฮ้ยเราเคยถามไปแล้วข้อมูลตรงนี้เป็นความจริงทำไมท่านปฏิบัติอย่างงู้น ปฏิบัติอย่างนี้ทำไมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติไม่เหมือนกับที่ท่านรัฐมนตรีตอบมานะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ผมได้ถามกระทู้ถามไป ที่ นายกรัฐมนตรีเลยสมัยนั้นยังเป็นเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี ชัดดีนะครับคุณไมค์ แจ็คกี้ขอบคุณมากนะครับเอาหัวใจไปหนึ่งดวงเลย นะครับ ก็ในตอนนั้นนะครับ มันก็มีเรื่องที่แบบว่า น่ากุ้มใจกัดกุ้มของประชาชน อยู่จำนวนมากเลยนะครับซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมก็ ประกอบอาชีพเป็นทนายความด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายด้วย จะมีหลายคนเลยมาหาผมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมผมไปสน.นี้แล้วทำไมเขาถึงไม่รับแจ้งความ แล้วจะมีตำรวจไว้ทำไมถูกไหม เช่น บ้านอยู่สถานที่เกิดเหตุอยู่อำเภอบางใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปแจ้งที่สน.ทองหล่อ สมมุตินะครับสมมติอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะไปสน.ทองหล่อสน.ทองหล่อบอกทำไมคุณไม่ไปแจ้งสถานที่เกิดเหตุที่อำเภอบางใหญ่ ทีนี้เนี่ย ทุกคนที่เสียเวลานะครับไปที่สน.ทองหล่อแล้วเนี่ยก็ต้องมาแจ้งความที่สภ.บางใหญ่นะครับสถานีตำรวจภูธรเนาะถ้าเกิดเป็น กรุงเทพมหานครก็เรียกสถานีตำรวจนครบาลก็เป็นสน.นะครับ ทีนี้ผมจะตอบให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ได้เคย ตอบคำถามนี้ไปหลายครั้งมากจนตัวเองก็เริ่มชักสงสัยว่าเฮ้ยแล้วจริงๆมันเป็นยังไงนะครับเมื่อมาเป็นสสก็สบโอกาสพอดีครับผมก็เลยเขียนหนังสือถาม ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีเลยว่าการร้องทุกข์เนี่ยมันร้องทุกข์ต่างสถานที่ได้หรือเปล่านะ ก็ เขาก็ตอบมาในราชกิจจานุเบกษานะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะครับ ซึ่งผมก็ถามไปประมาณ2ข้อนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องการแจ้งความร้องทุกข์ต่างท้องที่ผมเคยทำยันไว้ด้วยนะยันร้องทุกข์ต่างท้องที่ เดี๋ยวไปหามาให้ชมดีกว่า นะก็คือกราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับข้าพเจ้าขอตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นะครับเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2566 เลยเป็นสสใหม่ๆเลย นะครับเนื่องจากประชาชนได้ถูกปฏิเสธการแจ้งความร้องทุกข์เป็นจำนวนมากในหลายท้องที่และเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ในการรับแจ้งความร้องทุกข์ได้แจ้งให้ผู้ร้องทุกข์ไปแจ้งความใน เขตอำนาจสอบสวน เท่านั้นนะครับมิเช่นนั้นเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ นะครับแล้วก็ อ้างถึงคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขที่ 177/ 2564 นะครับผมจึงขอเรียนถามว่า สถานีตำรวจ ทุกท้องที่ แม้อยู่ นอกอำนาจเขตสอบสวนประชาชนสามารถแจ้งความร้องทุกข์หรือลงบันทึกประจำวันได้หรือไม่ อย่างไรนะครับขอทราบรายละเอียด ข้อ 2 หากเจ้าหน้าที่หรือพนักงานไม่รับแจ้งความร้องทุกข์รับเรื่องร้องเรียนหรือลงบันทึกประจำวันรัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรนะครับขอทราบรายละเอียด นะครับแล้วผมก็บอกว่าขอให้ตอบในราชกิจจานุเบกษา นะครับขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งคุณากร มณฑีไลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลนะครับในสมัยนั้น ลองดู นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อมาครับใช้เวลาพอสมควรเลยจากวันที่ 12 กันยายน 66 ที่ผมทำหนังสือไป มีหนังสือตอบกลับมาครับ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2567 ก็ เป็นหนังสือด่วนมากแปะมาอย่างนี้นะครับ ประกาศคำตอบกระทู้ถามทั่วไปที่ขอให้ตอบในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็ ข้อความไม่มีอะไรมากบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้ตอบกระทู้ถามดังกล่าวในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับ ก็มาเข้าเรื่องปุ๊บ ทำไมมันซ้ำกัน2ชุดเนาะ เขาก็ตอบมา2ข้อ เป็นคำตอบกระทู้ถาม เอ๊ะอันนี้มันแจ้งความออนไลน์นี่นา เดี๋ยวนะครับผมหาก่อนอันนี้กระทู้144เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อนี่ครับเจอละ ก็จะเป็นกระทู้ถาม114รอเรือนะครับ ข้าพเจ้านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีขอตอบกระทู้ถามเรื่องการแจ้งความร้องทุกข์ต่างท้องที่นะครับ ของท่านสมาชิก ผู้มีเกียรติตามที่ได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังต่อไปนี้ ผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะยาวนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรค่อยๆขับรถกลับบ้านนะครับคำตอบข้อที่1จากข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบว่าประชาชนนะครับเน้นนะครับประชาชนสามารถแจ้งความร้องทุกข์ ในทุกสถานีตำรวจ ทุกท้องที่เลยนะครับแม้ว่าอยู่นอกเขตอำนาจสอบสวนก็ตามท่านก็แจ้งได้นะครับนี่นายกตอบมาละ นอกจากนี้ประชาชนสามารถร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีตำแหน่งหน้าที่รองหรือเหนือพนักงานสอบสวนได้ซึ่งตำแหน่งพนักงานสอบสวนมียศตั้งแต่ชั้นนายร้อยตำรวจขึ้นไปนะครับหรือเทียบเท่า นายร้อยตำรวจตรีขึ้นไป และการร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนยังไม่ต้องคำนึงนะครับ ไม่ต้องคำนึงด้วยนะครับว่าพนักงานสอบสวนคนนั้นเข้าเวรอยู่หรือเปล่า นะครับโหอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ตอนนั้นเลยพอผมมานั่งอ่ะอ๋อ พนักงานสอบสวนที่ไม่ได้เข้าเวรอยู่เราก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้นะครับนอกจากแจ้งต่างท้องที่แล้ว ออกเวรแล้วก็ยังแจ้งได้นะครับโอ้อันนี้ความรู้ใหม่นะครับ ซึ่งนะครับนายกก็ได้ อ้างว่าหลักการดังกล่าวเนี่ยปรากฏตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา123นะครับและมาตรา124นอกจากนี้นี่สำคัญเลยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้มีคำสั่งที่ 177/2564 นะครับ เลขนี้จำให้ดีนะครับ 177/2564 นะครับใครไปร้องทุกข์แล้วพนักงานสอบสวนไม่รับเรื่องนะครับลองถามพนักงานสอบสวนว่า รู้จักไหม คำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยคำสั่งที่ 177/2564 เนี่ย นะครับซึ่งเป็นเรื่องการรับคำร้องทุกข์หรือคำกล่าวโทษความผิดอาญานอกเขตอำนาจสอบสวน นะครับซึ่งหนังสือฉบับนี้ลงวันที่ 9 เมษายน 2564 นะครับ เป็นการเน้นย้ำการปฏิบัติของเจ้า หน้าที่ตำรวจในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่ออำนวยความยุติธรรมต่อประชาชนอย่างเคร่งครัดนะครับส่วนกรณีการลงบันทึกประจำวันเนี่ยตามประมวลระเบียบเกี่ยวกับคดีลักษณะ 12 ข้อ 2 ได้แบ่งประเภทการบันทึกรายงานประจำวันไว้มี 4 ประเภทนะครับก็คือรายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีรายงานประจำวัน รับแจ้งเป็นหลักฐานนะครับรายงานประจำวันรับแจ้งเอกสารหายนะครับ รายงานประจำวันธุรการ นะครับก็มี4ประเภทซึ่งได้วางแนวทางปฏิบัติไว้เป็นการภายในหน่วยงานของ เกี่ยวกับเอกสารที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดทำขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องของตำรวจนะครับว่า เป็นเรื่องธุรการหรือว่าจะเป็น รับแจ้งเอกสารหายลงบันทึกไว้ประจำวันอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของตำรวจเขาละ ส่วนคำถามที่2นะครับที่ผมถามไปว่า หากเจ้าหน้าที่ไม่รับแจ้งความร้องทุกข์เรื่องร้องเรียนหรือลงบันทึกประจำวัน รัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ก็ท่านนายกเศรษฐาณขณะนั้นนะครับก็ตอบมาว่าจากข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบว่ากรณีไม่รับคำร้องทุกข์ถือได้ว่าไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและถือว่าเป็นการบกพร่องต่อหน้าที่ อาจเข้าข่ายเป็น เจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ157 157นะครับ บอก157แล้วน่าจะรู้เรื่องละ ซึ่งผู้ร้องทุกข์สามารถดำเนินคดีกับตำรวจที่ไม่รับแจ้งความนั้นได้ แหมแต่ความจริงใคร จะกล้าไปแจ้งใช่ไหม แต่ก็ให้รู้ไว้ครับนี่ตรงนี้นะครับ หรือหากมีเรื่องร้องเรียนและการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานก็สามารถร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหน่วยงานนั้นๆหรือสำนักงานจเรตำรวจนะครับอันนี้คำว่าจเรตำรวจเนี่ยหลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินนะครับคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเวลามีเจ้าหน้าที่ตำรวจใครปฏิบัติ อะไรไม่ดีต่อเราเนี่ยให้ติดต่อไปที่จเรตำรวจนะครับ ผมเข้าใจว่าสำนักงานของจเรตำรวจอยู่ที่รามอินทราเนาะ นะครับก็ทำหนังสือส่งไปนะครับว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ปฏิบัติตัวอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการสอบสวนกันแต่ถามว่าพึ่งได้ไหม ก็ต้องพึ่งได้นะครับ เพราะเขาก็บอกอยู่ว่า <laughs> ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็โดน157เหมือนกันนะครับ ส่วนกรณีการไม่ลงบันทึกประจำวันนะครับต้องพิจารณาว่าบันทึกประจำวันดังกล่าวเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีอาญาหรือไม่ หากมีความเกี่ยวข้องกับคดีอาญาและการไม่ลงบันทึกประจำวันดังกล่าวเป็นเหตุให้คดีขาดอายุความเกิดความเสียหายต่อบุคคล ถือได้ว่าเป็นความบกพร่องต่อหน้าที่และอาจเข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ นะครับการไม่ลงบันทึกประจำวันนะครับต้องเป็นคดีอาญานะครับที่ตอบมาถ้าเป็นคดีแพ่ง ถ้าเจ้าพนักงานไม่บันทึกก็ อาจจะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่จริงๆส่วนตัวผมเป็นทนายความเนี่ยถ้าแม้ว่าจะเป็นคดีความแพ่งเนี่ย ถ้าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนาะก็เป็นหลักฐานที่ดีเวลาที่เอาไปขึ้นพิจารณาที่ศาล แต่ถ้าเขาไม่บันทึกเอาไว้ถ้าเป็นความแพ่งก็คงจะไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับการละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคดีอาญาแล้วเนี่ยมันมีอายุความเนาะอายุความ10 ปีต้องแจ้งความ ภายใน3 เดือนนับตั้งแต่วันที่รู้ตัวคนทำรู้ถึงการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ย พอไปแจ้งแล้วเขาไม่รับแจ้ง มันก็จะทำให้คดีขาดอายุความไงพอคดีขาดอายุความก็ดำเนินคดีไม่ได้เราก็เสียหายเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นไปเนาะ เรื่องนี้ก็ นะครับ ถามไปได้คำตอบกลับแล้วก็ มีการ ประชาสัมพันธ์ผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ออกไปช่วงหนึ่งแล้วแหละก็ ทุกคนก็โอ้ได้คำตอบแล้วดีใจอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีนักข่าวบางคนก็มาทำข่าวด้วยผมก็ รู้สึก ชื่นใจครับว่าโอเคได้มาเป็นสสแล้ว ได้ทำประโยชน์ได้เรื่องหนึ่งแล้วนะครับการร้องทุกข์ ต่างท้องที่นะครับทำได้นะครับสรุปนะครับไม่ว่าเหตุจะเกิดที่ไหนนะครับ เหตุเกิดบางใหญ่นะครับไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อก็ได้นะครับสน.ดุสิตสน.พญาไท ได้เต็มที่เลยครับเพื่อความสะดวกของท่านนะครับ ซึ่งตามหลักการเนี่ยพอเราไปแจ้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวทาง พนักงานสอบสวนเนี่ยเขารับแจ้งเรื่องแล้วเดี๋ยวเขาก็ ทำหนังสือแล้วก็ สอบ ให้ สอบคำให้การเบื้องต้นเสร็จแล้วเขาจะรวบรวมเอกสารเนี่ยกลับไปที่ ผู้มีสิทธิ์ เขาเรียกอะไรนะ พนักงานสอบสวนผู้มีอำนาจในท้องที่นั้นต่อไปนะครับก็จบกระทู้หนึ่งเนาะ ปกติผมก็ตั้งใจว่าไลฟ์ครั้งหนึ่งก็จะเอากระทู้หนึ่งนะครับมาเล่าให้ฟังวันนี้ ก็ดีครับกระทู้นี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนเนาะ แจ้งความร้องทุกข์สน.ไหนก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็เข้าข่าย157นะครับ เดี๋ยววันต่อๆไปจะเอาเรื่องอื่นมาคุยมั้งครับ นะแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ 3:56 แล้วเตรียมสแกนนิ้วกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมครับข้าราชการ ออกมารถติดนะครับ ก็เป็นไลฟ์แรกนะครับลองไลฟ์ดู ก็จะพยายามไลฟ์ทุกวันศุกร์นะครับช่วงประมาณแบบนี้แหละ 2 โมง 3 โมง นะครับมาคุยกับทุกท่าน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดแบบว่าเป็นตอนกลางคืนนี่ ก็ ผมคิดว่ากลางคืนน่าจะมี การ interaction ดีกว่า แต่ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนมากกว่านะครับ <laughs> มี ละครทีวีมีอะไรให้ดูเยอะแยะนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เอ๊ะได้ยินเสียงไลน์เด้ง ดูซิ ผมลองดูซิว่าวันนี้ไทยรัฐมีข่าวอะไรมั่ง อ๋อมีเรื่องที่อยากจะบอกนะครับน่าจะกระทบกับ คนส่วนใหญ่นะครับจะบอกว่าตอนนี้บาทแข็งเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเลยนะครับ สาเหตุเพราะว่า ไทยส่งออก ทองคำไปยังกัมพูชาเยอะมากครับผมจำไม่ได้แล้วว่าปริมาณเท่าไหร่ พอเราส่งทองคำออกไปเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ เงินบาทเราแข็งนะครับ ดอลลาร์ก็อ่อนลง นะ ใครจะไปแลกเงินดอลลาร์ช่วงนี้ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปอะไรก็เก็บเงินบาทไว้นะครับเงินบาทแข็งโป๊กเลย31บาทแล้ว ผมยังเดาๆอยู่ว่าน่าจะต่ำกว่า30บาทหรือเปล่านะครับ วันนี้มีข่าวอนุทินบอกโผครม. 100% แล้วแต่ยังอุบตอบชื่อรัฐมนตรียุติธรรม นั่นน่ะสิผมก็ลุ้นเหมือนกันนะ แล้วก็อิงรับทักษิณความดันสูงไปเยี่ยมได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ มีข่าวอะไรครับช่วงนี้ผมก็ว่าเงียบๆเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามีอยู่ประมาณ4ประเทศมั้งที่เกิดสงครามในเมืองละ ประเทศเนปาลอย่างเงี้ยครับโอ้โห ผมดูแล้ว อยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ แล้วก็ รัสเซียบุกโปแลนด์ใช่เมื่อเช้า ผมดูแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ประเทศไทย อย่าตามนะครับไม่ดีนะครับ โอ้ เห็นแล้วเศร้านะครับ มีอะไรอีกไหมอินโดนีเซียนี่มาอีกแล้ว อินโดนีเซียลุกฮือต่อต้านรัฐบาล โอ้ อะไรกันครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดวิกฤตการณ์บางอย่าง นะครับซึ่งหลายท่าน ทั้งนักวิเคราะห์ด้านการเงินนักวิเคราะห์ด้านสังคมและการปกครองเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ไว้ว่าจะมีการจัดระเบียบโลกใหม่นะครับเนื่องจากว่า ประเทศมหาอำนาจเก่าๆเนี่ยเริ่ม เข้าสู่ยุค เสื่อมถอยแล้วกัน เข้าใจง่ายๆ ทีนี้ก็จะมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาจะเป็นมหาอำนาจใหม่แทนนะครับก็อยู่ข้างบนเรา นะครับแล้วก็อยู่ด้านซ้ายเรา นะครับ พอรู้ไหมครับใครครับ ก็มีจีนมีอินเดียนะครับกลุ่มประเทศบริกนะครับเป็นต้นนะครับ อำนาจเก่าก็รัสเซียอเมริกานะครับ ก็เริ่มจะแผ่วละทีนี้ก็เลย เกิดเหตุการณ์ทางสังคมหลายๆอย่างเนาะ นะครับ วันนี้ก็ลองมาไลฟ์ดูครับนะครับ ก็ เดี๋ยวว่างๆนะครับ จะหาโอกาสมาไลฟ์ อีกนะครับ ตอนนี้ก็ตอนแรกกะว่า <laughs> ไลฟ์ละประมาณ 10 นาทีนะครับ ไลฟ์นี้ก็พูดไปเรื่อยๆก็ 25 นาทีนะครับ ก็ 10 นาทีถึง 10 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงผมว่ากำลังดีเนาะ ดูซิมีใครส่ง message อะไรมาไหม นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามชมหรือคนที่จะคลิกมา ฟังมาดูนะครับ หลังจากที่เลิกไลฟ์แล้วนะครับ ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไลฟ์ทุกวันศุกร์นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีวันจันทร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ